ร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมแก่ผู้ซึ่งกระทำความผิดเนื่องจากการชุมนุมทางการเมืองการแสดงออกทางการเมืองของประชาชน เมื่อวันที่ 31 ตุลาคม พ.ศ. 2556 ที่มีเนื้อหา ให้นิรโทษกรรมบุคคลต่อไปนี้ 1. บุคคลหรือประชาชนที่ต้องโทษหรืออยู่ระหว่างการดำเนินคดีที่เกี่ยวเนื่องกับการชุมนุมทางการเมือง การแสดงออกทางการเมือง และความขัดแย้งทางการเมืองระหว่าง พ.ศ. 2547 ถึง 8 สิงหาคม 2556 ไม่ว่าผู้กระทำจะกระทำในฐานะตัวการผู้สนับสนุนผู้ใช้ให้กระทำหรือผู้ถูกใช้ 2. บุคคลที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นผู้กระทำผิดโดยคณะบุคคลหรือองค์กรที่จัดตั้งขึ้นภายหลังการรัฐประหารเมื่อวันที่ 19 กันยายน พ.ศ. 2549 ส่งผลให้เกิดการชุมนุมเพื่อคัดค้านต่อความไม่โปร่งใสและความไม่ชอบธรรมของร่างพระราชบัญญัติและการลงมติเห็นชอบดังกล่าวอย่างกว้างขวางในกรุงเทพมหานครและตามจังหวัดต่างๆทั่วประเทศ และขยายวงกว้างไปยังชุมชนคนไทยในต่างประเทศ ชุมชนคนไทยและนักเรียนไทยในราชอาณาจักรเนเธอร์แลนด์ทั้งที่มาร่วมชุมนุมและที่ไม่ได้มาร่วมชุมนุมแต่ลงนามในแถลงการณ์นี้ ขอแสดงจุดยืนคัดค้านร่างพระราชบัญญัติดังกล่าวเช่นกัน พวกเราเห็นพ้องกับทุกกลุ่มที่คัดค้านว่าร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้หาได้นำไปสู่ความปรองดองและความสงบสันติในสังคม ดังที่ผู้เสนอกฎหมายกล่าวอ้างไม่ และหากมีการบังคับใช้จะเป็นการบิดเบือนมาตรฐานทางคุณธรรมจริยธรรม ของสภาผู้แทนราษฎรและสังคมในภาพรวมอย่างร้ายแรง และทำลายความศักดิ์สิทธิ์ของระบบกฎหมายและกระบวนการยุติธรรม นอกจากนี้ร่างพระราชบัญญัติดังกล่าวยังผิดหลักการที่ระบุไว้ในรัฐธรรมนูญเช่นหลักความเสมอภาค และขัดกับหลักสิทธิมนุษยชนสากลหลายประการดังที่นักวิชาการในสังคมได้ออกมาให้ข้อมูลอย่างชัดเจน พวกเราเชื่อว่า ผู้ที่ถูกกล่าวหาว่ากระทำความผิดทุกคน ต้องผ่านกระบวนการตามกฎหมายเพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตนในศาลยุติธรรม ผู้ที่ถูกตัดสินว่ากระทำความผิดต้องรับโทษตามบทบัญญัติของกฎหมาย จะมีใครมีอำนาจเหนือกฎหมายอันชอบธรรมไม่ได้ จะไม่มีใครได้ลบล้างความผิดโดยสิ้นเชิงโดยที่ยังไม่ผ่านกระบวนการยุติธรรม และจะไม่ยอมให้มีการใช้เสียงข้างมากออกกฎหมายที่เอื้อประโยชน์ต่อคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเป็นการเฉพาะ พวกเราทุกคน จึงขอส่งกำลังใจ ให้สมาชิกวุฒิสภา ที่กำลังจะทำการลงมติเกี่ยวกับร่างพระราชบัญญัตินี้ในสัปดาห์หน้า และผู้พิพากษาศาลรัฐธรรมนูญ ที่อาจจะต้องทำการตีความกฎหมายฉบับนี้ว่าผิดรัฐธรรมนูญหรือไม่หากมีการร้องเรียนต่อไป ขอให้สมาชิกวุฒิสภาและผู้พิพากษาทุกท่านช่วยทำหน้าที่ของตนแทนประชาชนชาวไทยอย่างเต็มความสามารถตามหลักการและยึดประโยชน์โดยรวมของสังคมเป็นที่ตั้ง เพื่อให้สังคมไทยพัฒนาต่อไปเป็นสังคมประชาธิปไตยที่พร้อมด้วยหลักนิติธรรมและศีลธรรมโดยสมบูรณ์ ขอมอบให้กับคุณปริมในโอกาสนี้ด้วยครับ นี่ครับ ผมขออนุญาตแจ้งตามดูได้ไหม ครับคุณปริม ฟังผลการตัดสินก็เลยไม่ได้มารับแทนแต่ว่าท่านทูตก็มีความยินดีที่ทุกคนใช้สิทธิพลเมืองตามกฎหมายอย่างถูกต้องนะครับและทางสถานทูตจะทำเรื่องส่งหน่วยงานทางกระทรวงการต่างประเทศแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่อไปครับ จดหมายที่ร่างให้ท่านทูตเนี่ย มีข้อความว่ายังไงบ้างนะครับขออนุญาตอ่านให้ฟังอีกรอบหนึ่งด้วยนะครับ เรียนพระท่านดร.วีรชัย พลาศรัย เอกอัครราชทูตไทยประจำกรุงเฮกประเทศเนเธอร์แลนด์ เนื่องในวันพรุ่งนี้จะเป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์ไทย เพราะจะมีการอ่านคำพิพากษาของศาลโลกในกรณีที่ราชอาณาจักรกัมพูชา ขอให้มีการตีความคำพิพากษาคดีปราสาทพระวิหารเมื่อพุทธศักราช 2505 ซึ่งท่านเอกอัครราชทูตวีรชัยของเราได้รับมอบหมายให้ทำหน้าที่หัวหน้าทนายความในการต่อสู้คดีดังกล่าว ในวันนี้พวกเรานักศึกษาและชาวไทยในเนเธอร์แลนด์รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้มีโอกาสมาอยู่ณที่นี้ และได้พบกับท่านหรือตัวแทนของท่านนะครับก่อนเหตุการณ์สำคัญดังกล่าวเพื่อเป็นตัวแทนของประชาชนชาวไทยทั้งในเนเธอร์แลนด์และที่ต่างๆเพื่อกล่าวขอบคุณท่านทูตวีรชัยและคณะทำงานทุกท่านที่ได้ทุ่มเทในการทำงานมาตลอดหลายปี พวกเราและคนไทยคนอื่นๆได้ประจักษ์แล้วว่า ท่านวีรชัยและคณะทำงานได้ทำหน้าที่อย่างเต็มที่เต็มความสามารถเพื่อปกป้องดินแดนและศักดิ์ศรีของประชาชนชาวไทย ดังนั้น ไม่ว่าผลการตัดสินในวันพรุ่งนี้จะออกมาเป็นเช่นไร พวกเราคนไทยขอเป็นกำลังใจให้ท่าน และขอนำการทำงานของท่านมาเป็นแบบอย่างในการทุ่มเททำงานเพื่อประเทศชาติอย่างเที่ยงตรงเต็มความสามารถตามบทบาทและหน้าที่ของตน ครับ ในโอกาสนี้จะ มีจดหมายนะครับพร้อมทั้งลายเซ็นของคนที่เซ็นแล้วนะครับและช่อดอกไม้มอบให้กับตัวแทนสถานทูตครับ
ก็แล้วท่านนักเรียนไทย ขอมอบดอกไม้ไว้ใจท่านทูตนะฮะให้พิจารณาคดีพรุ่งนี้ไม่ว่าจะเป็นเช่นไร เราคนไทยครับผมสู้ๆนะครับโอเคครับขอบคุณครับ
ก็ขอบคุณมาก ก็ขอบคุณมากสำหรับกำลังใจที่เมื่อเช้าก็ท่านทูตก็ฝากเรียนมาว่า ก็ขอบคุณสำหรับกำลังใจทุกท่านนะคะแล้วก็พรุ่งนี้ก็ให้ติดตามตอนการที่ศาลอ่านคำพิพากษาได้ก็ติดตามกันนะคะตอนช่วง 10 โมงแล้วก็ท่านบอกว่าวันนี้เนี่ยจริงๆแล้วท่านอยากจะมาแต่ว่าท่านไม่สามารถมาได้เพราะว่าต้องมีซ้อม วิดีโอลิงก์กับที่กรุงเทพเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านก็เลยไม่สามารถมาจริงๆท่านอยากมามากท่านก็บอกว่าถ้าหลังจากนี้ถ้าเกิดจะมากันใหม่หรือมาให้กำลังใจท่านท่านก็ยินดีต้อนรับนะคะ
ครับผมครับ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 
ประเทศไทยรวมและเนื้อชาติไทย เป็นประชารัฐ ชาติไทยของไทยทุกส่วนอยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยร่วมหมาย รัฐบาล ไทยรักสงบ แต่รบไม่ขาดเอกราชจะไม่ให้ใครคมขี สละเนื้อทุกยาเป็นชาตรี ประเทศไทยทวีวิสัยชโย
ชัยโย ชัยโย